สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะมา พาเพื่อนๆดูหุ้นกันสักหน่อยนะครับ ผม ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็มาดูว่าหุ้นมันมีอะไรบ้างนะครับ หุ้นดีหุ้นไม่ดีหุ้นอะไรน่าซื้อไม่น่าซื้อนะครับ เราก็ วิเคราะห์คร่าวๆนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลหุ้นแบบตามธุรกิจนะครับ อาจจะไม่ทั้งหมดหรือยังไงไม่แน่ใจ ก็จะมีหุ้น กลุ่มธนาคาร กลุ่มค้าปลีก กลุ่มพลังงาน กลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มสื่อสาร กลุ่มสื่อสิ่งพิมพ์ เครื่องดื่มอาหาร กลุ่มขนส่ง กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มยานยนต์ วัสดุก่อสร้าง การเงินและหลักทรัพย์ พยาบาล โรงพยาบาล กลุ่มปิโตรเคมี อย่างเงี้ยนะครับ เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ก็สังเกตจากสีเขียวๆนี่นะครับ ถ้าถ้าเราไปเปิดดูตามคลิปตามอะไรที่เขาสอน เขาก็จะ ค่า พี อี เนี่ยครับ P ทับ E นี่ก็ไม่รู้ว่าอะไร ต่ออะไรนะครับ บอกว่าถ้าต่ำกว่าสิบเนี่ยครับ ที่ขึ้นสีเขียวเนี่ยก็คือถ้าเราลงทุนแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าลงทุนในตัวนี้ ภายในเก้าปี หรือประมาณสิบปีเราก็จะได้ คืนทุนทั้งหมด หลังจากนั้นก็จะเป็นกำไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยยิ่ง พี อี ต่ำๆ ก็ก็ยิ่งน่าลงทุนนะครับ อย่างอันเนี้ย เอสโซ เนี่ยนะครับ พี อี มันต่ำๆ เราก็ มันจะคืนทุนเร็ว การคืนทุนเร็ว มันก็ทำให้เราได้กำไรเร็วนะครับ ลงทุนไม่นานมาก อย่างนี้ครับ อย่างถ้าอันที่มัน พี อี สูงสูง ลองดู อันนี้ สิบเอ็ด กลุ่มนี้ก็ไม่สูงมากนะครับ อยู่ที่ไม่เกิน สิบห้า นะครับ กลุ่มนี้ดูนะครับ กลุ่มค้าปลีก อาจจะลงทุนเยอะนะครับ เม็ดเงินไม่ได้กระจาย อาจจะรายได้ไม่หลายทางเหมือนกลุ่มธนาคารนะครับ ก็เนี่ยครับ ห้าสิบเอ็ด ก็มี หกสิบเก้า เลยนะครับ อืม คือกลุ่มนี้นี่ถ้าลงทุนก็คงจะ คืนทุนยากนะครับ เพราะว่ามัน น่าจะลงทุนหลายๆส่วนนะครับ เอาของมาสต็อก แล้วก็มีบริหารจัดการอะไรพวกนี้ แต่พวกแบงค์เนี่ย ก็จะตั้งขึ้นมา แล้วก็ตั้งสาขาขยายสาขาไป คนอยู่ในแบงก์ก็ไม่ไม่กี่คนนะครับ ยิ่งยิ่งยุค ต่อไปข้างหน้าอาจจะ คือไม่ต้องมีคนแล้วนะครับ เป็นบอท เป็นตู้ เป็นอะไรพวกนี้อาจจะ อ่า ยังไงล่ะ คืออันนี้ความความคิดของผมนะครับ คือคนไม่ต้องใช้เยอะเงินไม่ต้องออกเยอะ แต่ไปลงทุนกับเทคโนโลยีที่จะมาบริหารจัดการ อย่างสมัยนี้ก็ อย่างตัวอย่างผมเลยนะครับ ก็เนี่ยครับจ่ายค่าอะไรซื้ออะไรก็ออนไลน์จ่ายผ่านธนาคาร ออนไลน์กันหมดแล้วนะครับ ธนาคารต่อไปอาจจะไม่มีธนาคารให้เราไป ฝากเงินก็ได้ครับ อาจจะเป็น มีอยู่ ตามเซเว่นอะไรพวกนี้น่าจะเกี่ยวกันนะครับ ไอ้ที่มีสาขาเยอะๆอะครับ น่าจะ work แล้วอันไหนหุ้นดีอันไหนหุ้นไม่ดี หุ้นดีก็ ในความคิดผมนะครับ ก็คือไอ้หุ้นที่มันราคาแพงนี่นะครับ เนี่ย ร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยแปดสิบ อันนี้ครับ แล้วอีกอันนึงนะครับที่น่าจะแพงมากกลุ่มโรงพยาบาลนี่นะครับ อ้าวหรือว่ามันมันผิดหรือเปล่าไอ้ที่อะไรนะที่มันสองพันกว่าบาท หุ้นละ ก็เอาเอาดูข้างบนก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ทำไมผมถึงบอกว่ามันหุ้นดี ก็เพราะว่าอ่าเหมือนว่าเขาทำมานานแล้ว อ่า ค่าค่าค่าของหุ้นมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับ คือค่าของหุ้นมันสูง อ่าระบบภายในมันก็จะ สมมุติว่าเจอวิกฤตอะไรเงี้ยมันก็มีทุนอยู่เยอะอะไรเงี้ยนะครับ ทุนอยู่เยอะเราก็ เหมือนละ เขาเรียกว่าอะไรนะสายป่านมันเยอะกว่ากันนะนะครับ อ่า อย่างถ้าเอาอันนี้ร้อยหกสิบเจ็ดแต่ถ้าเราไปซื้อก็เราก็จะได้หุ้นจำนวนน้อยนะครับ อย่างเงี้ยอย่างห้าสิบเอ็ด กับสองบาทอย่างเงี้ย คือถ้าเรามองตัวเลข มันก็ก็พอจะเดาทิศทางได้ ว่าอันไหนมันมั่นคง ไม่ก็ก็ไม่ได้ว่าดีหรืออะไรนะครับก็มั่นคงเรียกว่ามั่นคงแล้วกันนะครับไอ้หุ้นที่มัน สูงสูงอย่างเงี้ยนะครับแต่ไอ้หุ้นที่ต่ำๆเนี่ยบาทหนึ่งอะไรเงี้ย เขาอาจจะเพิ่งเริ่มมา เขาอาจจะเปิดมา เอ่อคือเพิ่งเริ่มนะครับ ก็ต้องไปดูว่า กิจการเขาเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ หุ้นอะไร เนี่ยครับ เนี่ยก็มีกำไรเฉลี่ยต่อปีก็ ก็เป็นที่น่าน่าจะ work อยู่นะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับอ่าก็น่าสนเลยนะ หนึ่งจุดเจ็ด บาทเอง หนึ่งจุดเจ็ด บาท กราฟก็ประมาณนี้นะครับ สามเดือน หนึ่งปี ก็ช่วงนี้กำลังอยู่ขาลงอยู่นะครับ อทุกปี ก็ปกติก็ นี่เริ่มต้นมาก็จะลงมา ช่วงนี้ขาขึ้นนะครับ ปีไหนเนี่ย เดี๋ยวมันมีปีให้ดูไหมเอานี้ สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก็เริ่มจะย่อลงมาหน่อยนึง คือต้องไปดูว่าเขา ถ้าถือหุ้นแบบที่มันไม่แกว่งมาก ก็จะต้องไปดูว่า เขาปันผลยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เซิร์ชดูนะครับ ไปที่ Settrade นะครับ เราก็มาดูสิทธิประโยชน์ เขาปันผลไหม ก็นี่นะครับ ก็ปันผล ปีละ ครั้งสองครั้ง บางปีก็ แต่ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนี่ย ปีล่าสุด ครั้งล่าสุดปันไปที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็เยอะ เยอะกว่าครั้งที่ผ่านๆมานะครับ ก็ดูผู้ถือหุ้นอะไรพวกนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ ผู้ถือหุ้นก็มีบริษัทอะไรบ้าง ก็ไล่ดูนะครับ งบการเงิน ผมก็ยังดูไม่เป็นนะครับ มีเงินสดหนี้สินอะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องมาไล่ดูอีกที ราคาย้อนหลัง เจ็ดจุด เอ่อ มันถึงขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด นะครับ มันย่อลงมา หนึ่งจุดเจ็ด ก็อยู่ที่เรามองนะครับว่า เนี่ยว่าเขา ยังไงบริหาร คือไอ้ พวกบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ก็คือ มันต้องมีแบบ อะไรการันตี ความ เขาเรียกว่าความ ความเจ๋งอะครับ ถ้าไม่แน่จริงเขาไม่เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์หรอกนะครับ อย่าง ธุรกิจหลายๆอย่างที่เห็นเราเห็นว่าขายดีขายดี แต่ก็ไม่เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็ก็มีนะครับ เขาไม่ได้ระดมทุน คือพวกที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเรามองก็เขาต้องการจะขยาย ให้มันใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มุมมองผมนะครับ นี่นะ ก็นี่นะครับ ก็ต้องดู ถ้าหุ้นหุ้นเล็ก แต่มัน แนวโน้มมันน่าจะดี ถ้าเราซื้อไว้ตอนราคามันต่ำอยู่ มันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเราไปเล่น ราคาสูงๆ มันก็ เคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแรงนะครับ แต่เรา มือใหม่ ก็หาผมคิดว่าน่าจะหาไอ้ ไอ้ราคาที่ไม่ไม่แพงมากนะครับ เพราะว่ามัน ถ้าซื้อแพงๆเราเห็นจำนวนหุ้น ลงไปแสนหนึ่งได้มา ไม่กี่หุ้นเองอะไรเงี้ยมันอาจจะ แบบเออ ดูแล้วมันไม่ใช่อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อหุ้นละ ไม่ถึงสิบบาทอย่างเงี้ยถ้าซื้อเป็นแสนหุ้นนี่ก็ได้ หลายหมื่นหุ้นเลยนะครับ ซื้อแสนบาทก็ได้หลายหมื่นหุ้นเลยนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็มองแบบ ง่ายๆนะครับ ก็ดู หลายๆอย่างประกอบกันนะครับ อันนี้ ก็เป็นการแนะนำ ว่าหุ้นมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ไอ้ตรง พี อี เนี่ย คืออะไรนะครับ ก็ต้องดูหลายอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ใครที่ไม่รู้ว่าหุ้นไอ้ตัวย่อมันคืออะไรก็ไปดูนะครับ อย่าง K-Bank K-Bank คืออะไร ก็นี่ครับ ก็คือธนาคารกรุงเทพนั่นแหละนะครับ Banking กสิกร กสิกร กสิกรแบงค์นะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กรุงเทพนะครับ มั่ว ก็ดูได้นะครับว่าอันไหน อย่างคอมเจ็ดนี่คืออะไร ผมยังไม่รู้นะครับ คอมเจ็ด คอมเจ็ด Public Company Limited คอมเซเว่น เอ่อ เพิ่งเปิดนะยังไม่มีอะไรเลย ก็อันนี้เป็นการแนะนำวิธีหุ้นนะครับ ว่ามันมีอะไร เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับมือใหม่ ผมก็ยังไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับ